เลขของ timer ครับ ศูนย์ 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 จบแล้ว
พอหน้าจอ
T ศูนย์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 
หน้าจอหน้าจอมันมัว
enter enter
มันเลือน
เนี่ยครับ
เวลาเวลาเราพิมพ์พวกนี้มันต้องพิมพ์ทั้งสี่หลัก
ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
ถูกต้องครับ
อย่างเช่นเอาพุทอย่างเงี้ยเอาพุท
เพราะว่าเราเรามีเท่าไหร่ครับ
เลือน
timer เรามี สี่พันเก้าสิบห้า
เลื่อนไปขวา
มันก็เลยต้อง run ด้วยเลขสี่หลักไปเลย ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
โอ้โอ้ไอ้นี่
ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 แล้วก็ศูนย์ศูนย์
มันเลือน
หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หนึ่งร้อยอะไรก็ว่ากันไป
ได้แค่นิ้วไปว้าว
หนึ่งพันอะไรก็ได้ครับ นะ แล้วแต่ความสะดวกสบายคือมันเยอะจัด
อันนี้มันใช้ซ้ำไม่ได้ใช่ไหม
ซ้ำไม่ได้ครับซ้ำมันก็จะฟ้องว่าคุณจะเอาแบบเป็นนับหรือเปล่า
ได้แค่นิ้วไปว้าว
เป็นเคาน์เตอร์หรือไม่ ถ้าเราคลิกบอกว่าเป็นการนับปุ๊บเนี่ยก็ใช้ได้ แต่ timer จะทำงานพร้อมกัน
แต่ว่าเราสามารถเอามาเป็น timer ก็ได้เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้
ครับ อยู่ในตัวเดียวกันขึ้นอยู่กับเราพิมพ์ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ timer นะครับ ทีนี้เคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์นะ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ ผมลบ timer แล้วก็มาเคาน์เตอร์ต่อ ใช้ตัวเดียวครับ คือ new PLC instruction ครับ คลิกเข้าไป พิมพ์ครับ C N T แท็ก ตามด้วยหมายเลขเหมือนกัน จำนวนเท่ากันครับ สี่พันเก้าสิบห้า ศูนย์ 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 แท็ก shift sharp ทีนี้จำนวนเลยครับ ลงจำนวนได้เลย กี่ครั้งครับ โหลหนึ่ง สิบสอง enter enter นี่ครับ
แสดงว่า
นี่ครับ เคาน์เตอร์
มันก็แยกหมวดกันใช่ไหมระหว่าง timer เคาน์เตอร์เนี่ยไม่ได้
ก็คือใช้ อ่า
มันหมายว่าเคาน์เตอร์ก็มีตั้งแต่ศูนย์จุดถึงสี่ห้าอะไร
ใช่ จำนวนของใครของมัน
timer ก็ศูนย์จนถึงสี่ห้าอะไรนั้น
ใช่ ใช่ครับ
ลองไปเปิด
อ่า ทีนี้เคาน์เตอร์ อาจารย์สังเกตดู เคาน์เตอร์มีสองขานะครับ
ช่วยเปิดไฟหน่อย
timer มีขาเดียวสัญญาณนะ
อืม
timer มีสองขา เห็นไหมครับ มันมีขา ก็คือพูดง่าย ขา reset เราจะเอาอะไรมา reset ครับ เราก็ต้องหาอะไรสักอย่าง หรือว่าสวิตช์สักอย่างก็ได้มา reset มัน
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม
เนี่ย แล้วก็ Y เข้าไป Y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  แทงเข้าไปปุ๊บ
อืม
เนี่ยครับ นี่คือคอยของเคาน์เตอร์ ทีนี้ไม่เหมือน timer นะ timer ต้องเลี้ยงไฟ แต่สัญญาณเคาน์เตอร์แค่กระตุกครั้งเดียวก็พอ มันก็นับแล้ว
อ่า ครับ
นะ คุณไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยง ถ้าเลี้ยงตลอด มันก็นับหนึ่งอยู่ อยู่แค่นั้นแหละ สองมันไม่นับแล้ว
เอาเอาก็เคาน์เตอร์ก็ธรรมดามันรับสัญญาณ
อ่า เคาน์เตอร์ต้อง
รับไปทีก็นับทีรับทีนับที
ถูกต้องรับสัญญาณทีทำที รับสัญญาณทำที
อืม
แต่ timer ต้องส่งสัญญาณตลอด
ถูกต้อง
อืม
อ่า ทีนี้อันนี้คอย เอาแล้วหน้า contact ล่ะครับทีนี้ อ่า หน้า contact ยังไม่มีใช้ ถูกต้องไหม หน้า contact ก็คือ
เอาไอโอมา
พิมพ์อย่างเดียวครับ C ครับ
อืม
แล้วก็ตามด้วยหมายเลขของเคาน์เตอร์ครับ
อืม
ศูนย์สี่ตัว enter เนี่ย มาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็คือ timer กับ counter นะครับ เอาคอยมาใช้ก็ต้องเอาหน้า contact มันมา เอาคอยมาใช้ก็ต้องเอาหน้า contact มันมา แต่ก็ต้องมีอะไรไป reset ของ counter ด้วย เพราะอะไร พอเคาน์เตอร์คุณบอกว่าทำงานครบโหลหนึ่งแล้วอะ
อืม
ถ้าคุณไม่ reset ให้เป็นศูนย์มันก็อยู่อยู่งั้นนะ
อืม
มันก็ไม่ทำงานใหม่แล้ว เพราะคุณนับครบแล้วไง ถ้าคุณมา reset ปุ๊บ มันจะกลับกลายเป็นศูนย์แล้วก็พร้อมที่จะรับค่าใหม่เข้าไปแล้ว มันก็หมายถึงว่า run ใหม่ ทีนี้เคาน์เตอร์จะให้ตัดให้ต่อก็แล้วแต่คุณเลือกหน้า contact เอา ถูกต้องไหมครับ
อืม
นะ จะให้ตัดก็แล้วแต่คุณ จะให้ต่อก็แล้วแต่คุณ จะไป control ยังไงช่วงไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้คำสั่งไฮไลท์นะครับ คำสั่ง move ครับ นะ คำสั่ง move นะครับ อ่ะ ผมลบ อ่ะ ผมสร้างใหม่ คำสั่ง move นะ คำสั่ง move ครับ สมมติว่าผมเอา นะครับ สวิตช์ อ่า จำลองนะครับ มาเอาคำสั่ง move มา วาง M O V นะครับ นะ M O V แท็ก แท็กครับ แล้วไปดูไหนครับ detail ครับผม ไฟล์ นะครับ ดูตัวไหนครับ data move นะครับ เป็น move ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ โอเค เนี่ยครับ move กับ move L ต่างกันครับ นะ move ธรรมดา mov กับ double move นะครับ move ศูนย์สองหนึ่ง ถ้า move L ก็คือ double word เอ่อ double move เนี่ยก็คือ สี่เก้าแปด อันนี้คือหมายเลขท้ายที่เขาจะติดตัวของมันใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ move S ก็คือ source D ก็คืออะไรครับ destination ก็คือตัว ตัวอะไรครับ ตัวจะเป็นอะไรฮะ พวก พวกอะไรที่คุณต้องการอยาก move อ่ะ พวก word
ปุ่มอ่ะ
อ่า กลุ่ม word หรือว่า bit ก็แล้วแต่ที่คุณ คุณต้องการจะ จะ reset ค่ามันหรือจะให้ทำเซตมัน
อืม
เข้าใจเลขฐานสอง ฐานสิบ ฐานสิบหกไหมครับ
ครับ
อันเนี้ย move ได้ทั้งฐานสอง ฐานสิบ ฐานสิบหก ไอตัว D เนี่ย แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับซอสที่เรา เราเลือกด้วยนะครับ ฐานสองใช่ไหม ก็อย่างว่าฐานสอง ฐานสองคืออะไรครับ binary
อืม
ใช่ไหม ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 อะไรพวกนี้นะครับ นะ ทีนี้ binary ก็ต้องขึ้นอยู่กับมาเรียงตามบิตอีก สิบหก บิตก็มี binary กี่ตัวครับ เท่าไหร่ก็สิบหก
สิบหกตัว
เรียงกันเลยเป็นตับเลยทีเนี้ย นะช่วงไหนทำช่วงไหนไม่ทำใช่ไหมฮะ ทีนี้ ก็มาดู นะถ้า S เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นสัมพันธ์กับตัวเลขฐาน เลขฐานอะไรครับ ฐานสิบหก ตัว hex นะครับฐานฐานสิบก็ บี ซี ดี นะครับมันก็ move ได้ทั้งฐานสิบทั้งฐานสิบหกอะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะใส่ sharp หรือไม่ใส่ sharp sharp จะเป็นตัวสร้างเงื่อนไขให้ นะครับ เนี่ยฮะ อ่ะ ผมให้ดูแล้วทีนี้มาลองดู ใส่เข้าไปครับผมเอา move ยี่สิบเอ็ดนะ M O V ผมไม่มี double double move นะครับ M O V นะครับตามด้วยอะไรครับ จะจะ move อะไรฮะจะ move address หรือว่าจะ move bit
ผมติดเต็มหลัง
อ่าถ้า move bit ก็ sharp ครับ sharp sharp อะไรครับจะให้มันเป็น ทำหรือไม่ทำ
อ๋อให้มันทำงาน
ให้มันทำงานก็เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งหมดก็คือ binary คืออะไรครับ
อ่า
เลขฐานสิบหกครับ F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  ถูกต้องไหมครับ
ครับ
สี่สี่หก
binary จะหนึ่งหมดเลย ใช่ไหม อ่านะครับ ของอะไรครับ
เอ่อ หนึ่งร้อย
ครับ อ่า ใช่ ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยว
ครับ
เออป้ายที่มัน
เอ่อไม่ครับเพราะว่า อบรมพื้นที่อาจจะ อบรมการส่งออกครับ ทีนี้ในสเปซเนี่ยมันจะมีคำว่าอบรมหลักการส่งออก ก็เหมือนกันครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนนี่ครับ
ใช่มาดูมาดูใน
เก็บเยอะ
ในสเปคครับ
ผมชวนดูไหม เยอะไหม พี่หมอเลือก
หน้าแรง
เลือกเลย
เพราะว่า
อ๋ออยู่
อะไร
นี่แบบเนี้ย ซึ่งมันเจอเกมเลย
ซึ่งมึงเล่นเกมไป ไม่ดีกันไม่ดีคาสิโน
อ๋อ
คาสิโน อยู่สาขา สาขา
ใช่
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว
เนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
เบอร์เกมนั่นก็รู้
โดนอยู่บนนี้
ไม่รูปมันเลือ เออรูปมันเหมือนเลือ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมัน นี่ไงไอ้พวกเร็วเลย
อ่ะนะครับ นะ อ่าดูที่หนังสือนะครับใครมีหนังสือไหม เนี่ยดูที่หนังสือเนี่ยนะจะเข้าใจนะครับ อ่าผมว่ามันมีอยู่นะ เลขฐานเนี่ย เพราะว่า ถ้าเราเข้าใจเลขฐานนะโอ้ยง่าย
แสดงว่า output ทุกทุก output ที่มีนี่จะเป็นหนึ่งหมด
อ่าไหนนะครับ
ที่ที่ sharp F F F
sharp F ก็คือทุกตัวบิตนะครับ บิตนะ sharp เนี่ยบิตแต่ถ้าไม่ใส่ sharp address
นั่นนี่
ศูนย์ล้วนไม่มี sharp ถ้าถ้าอ่าไม่ใส่ sharp นะครับก็คือถ้าอาจารย์ใส่ move แล้วก็ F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  เนี่ย ไม่ติด sharp มันจะเป็น ใส่มันจะเป็น address แทน
เป็น address ที่หมายถึงว่า
อันเนี้ยคือ move sharp เนี่ยคือ move move เลขฐานสิบหก
move ฐานสิบหกเป็นเป็นหนึ่งทุก
หนึ่งทุกตัว binary เป็นหนึ่งทุกตัว
เป็นหนึ่งทุกบิต
ใช่ ทุกทุกสิบอ่าสิบหกบิตเลย เอ่อมีไหมฮะมีนะอยู่หน้าไหนไม่รู้
เลขฐานมันจะอยู่ต้นต้น
อ่านี่ครับหน้าสี่สิบเก้าครับ นะ อ่าใช่นะครับ เนี่ยหน้าเนี่ย เนี่ยครับ ฐานสิบหกก็แฮกใช่ไหมศูนย์ถึง F สิบหกตัว บี ซี ดี ก็ฐานสิบ binary ก็ฐาน สองใช่ไหม สองยกกำลังหนึ่งสองยกกำลังสองเนี่ยพวกนี้ก็คือเราก็ต้องดูคูณเอา นะ เนี่ยนะครับ ถ้ามันจำจะเราจำได้ก็เข้าใจในการ move ได้ดีมากขึ้นนะครับ อ่าสมมติอันนี้ move F นะ เป็นอะไรครับของอะไรฮะร้อย
มือไปกูนาวเต้า
นะครับ
มือไปกูนาวเต้า
หรือว่ารีเลย์ภายในของอาจารย์ที่ใช้อะอะไร W ก็ได้ แล้วแต่ครับ ของอะไรรีเลย์ภายในของ ยี่สิบ ก็ได้อะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ตั้งแต่อะไรครับ
ยี่สิบ
อ่า ยี่สิบจุดศูนย์ ถึง
อ่าหนึ่ง
ถึง ยี่สิบจุดหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เป็น
มีช่วงมีช่วงส่งเองที่เรา
เซตทั้งหมด ยี่สิบจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดหนึ่งห้า ก็เท่าไหร่ สิบหก ตัว
ของหนึ่ง word ใช่ไหมของหนึ่ง
สิบหกบิต
word ใช่ไหม
อ่า ของ Word ของ ยี่สิบ ครับ
word ยี่สิบ
ถูกต้อง หรืออะไรครับ W ก็ได้ครับ Work Area
เดี๋ยว
W แล้วแต่คุณเอามาใช้ฮะ W ยี่สิบ เนี่ยฮะ
อันนี้คือรีเลย์ภายในช่อง
เยอะ อ่า I R W W แล้วก็อะไรครับ
อืม
Holding Relay
ไออาร์
ตัวนี้ก็มี ไอไอพวก relay ที่ไว้ค้างสภาวะเวลาไฟมันดับ ไอ เอส อาร์ เนี่ยอะไร อ่า R เอส
S S R
อาร์ นะครับ Holding Relay นะครับ
คือมันเป็นคำสั่งไว้สั่งให้ให้ทำเป็นกลุ่มๆไหม
อันไหนฮะ
สั่งให้มันทำเป็นกลุ่มว่างั้นเถอะใช่ไหม
ไอ้ move เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
move เนี่ยอาจารย์ก็คือเวลาเราใช้บิตของแต่ละ word มาเยอะถูกต้องไหมครับ ถ้าเราใช้ สิบหก ตัว แล้วต้องมีคำสั่งว่า reset ทั้งหมด สิบหก ตัว ก็โอ้โหรกรุงรังเลยระนาวเลย
อันนั้นในโรงเรียนนะไหม
ใช่ไหมครับ
ก็สั่ง
แต่ถ้าจะให้ move reset ก็ได้ move เนี่ยถ้าจะให้
อ๋อ
reset ต้องเป็นอะไรครับ
ยิน
ตรงนี้เป็นอะไรเปลี่ยน
ศูนย์
ถูกต้อง
ศูนย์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 
ถูกต้อง
โอเค
ศูนย์ก็พอฮะ แต่มันก็รู้ได้แล้ว เนี่ย เนี่ยครับ reset จากที่มันเซต เอ็น ซี กลายเป็น เอ็น โอ ปุ๊บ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  ทีเดียว ทั้งหมด สิบหก บิตเลย หมดรุ่นเลย
เราจะ
ทีนี้ไอ้พวกนี้ sharp ศูนย์ ถ้าเป็น sharp สี่นะครับ sharp สี่อ่ะ sharp สี่ครับ หมายถึง นี่ sharp สี่ของ W ยี่สิบจุดศูนย์ เนี่ยอ่ะ W ยี่สิบ เนี่ย คืออะไรครับ
สี่เดี๋ยวนึกก่อน
อ่า มันตรงไหนฮะ
สี่
คืออะไร อะไรทำงานครับ ตัวไหนฮะ
บิตบิตที่
บิตตัวไหนครับ
หนึ่งสอง
บิตที่สาม
สี่หนึ่งสองสี่
ฮ่าฮ่า ดู ดู นี่ นี่
ไม่เดียวมึงไม่เดียวเลย
อ่า sharp สี่ บิตตัวไหนครับ
สอง
ซึ่งมึงเล่นอยู่ด้วยนะ
บิตที่สาม
ที่สามใช่ไหม
อ่า ถูกต้อง
ไหม
ถูกต้อง
บิตที่สาม
เห็นไหม
มันนี้เออ
แสดงว่ามันก็เป็นของตัวที่ยี่สิบจุดศูนย์สอง
ยี่สิบจุดศูนย์สอง
หรือเปล่า
อ่า ถูกต้อง ยี่สิบจุดศูนย์สอง ถึงจะ ถึงจะอะไรครับ reset เท่านั้นตัวเดียว นอกนั้นไม่ทำ ก็ค้างอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม ก็คือเราการ การเป็นบางตัวนะครับ ต้องการ move เป็นบางตัวนะ เห็นไหม หรือว่าจะใช้คำสั่งว่า reset ยี่สิบจุดสอง ก็ได้
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เหมือนกับความหมาย move
เหมือน sharp สี่ตัวนี้นะครับ อ่า ต่อไปครับ ถ้าไม่มี sharp ล่ะครับ
ที่เราไปเรียน
ไม่มี sharp ครับ ศูนย์ อย่างเงี้ย แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ เนี่ย หนึ่งร้อย เนี่ยครับ หมายถึง
ก็ว่าได้เลย
นึกก่อน
ไม่มี sharp ครับ move ศูนย์ หนึ่งร้อย หรือจะ move ศูนย์ อะไรครับ ร้อยหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ อย่างเงี้ย หมายถึงอะไรฮะ รู้ไหม
ไม่รู้
ตัวนี้ครับ address มัน
อ๋อ
ให้ address ทำงาน ให้ address ทำงานอัตโนมัติเลย ทุกตัว
ตาราง
ตรงกันแนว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 เลย input output หากันแนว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 เลย input ศูนย์ ศูนย์ กด สมมุติส่งสัญญาณมาใช่ไหมครับ หรือว่ากด toggle switch ก็ได้ มันก็จะออก ร้อยศูนย์ อันนี้ถ้าเป็น ร้อยหนึ่ง ใช่ไหม มันก็จะออก ร้อยหนึ่ง นะครับ ร้อยสอง ร้อยสาม แต่ถ้าอันนี้เปลี่ยนเป็นร้อยนะ เปลี่ยนเป็นร้อยนะ กด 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 input ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะออก ร้อยจุดศูนย์ เป็นต้นไปนะ แต่มันก็จะเล็งตรงตัวก่อน ก็คือถ้า ศูนย์ ศูนย์ ก็ออก ร้อยศูนย์ อ่า ศูนย์ หนึ่ง ออก ร้อยหนึ่ง ร้อยจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ อ่า
ที่ตะกุย
ศูนย์สองออกร้อยจุดสอง
เช้าเองต่ำดึก
เงี้ย
ที่ลองขายมือได้หนึ่งตัว
มันก็จะ ตรงกันแนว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 เลย ต้องไม่ต้องไปเขียน ไม่ต้องไปเขียน input ตัวนี้ออกตัวนี้ input ตัวนี้ออกตัวนี้ input ตัวนี้ออกตัวนี้ ใช้คำสั่งเดียวเนี่ย บรรทัดเดียวจบเลย บรรทัดเดียวจบ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เอ่อแสดงว่ามันได้ทีละ address
อันนี้คือ address นะครับ address
เด
อ่า
address ก็คือ
คือคือเหมือนล็อกเหมือนล็อกบิตล็อก
อันนี้อะไรครับ ศูนย์ก็คือ address
เด
อันนี้ศูนย์
word ศูนย์นั่นแหละ อ่า ศูนย์ ซึ่ง ซึ่งอะไรครับ channel ของอาจารย์เนี่ย input มีศูนย์กับหนึ่งถูกต้องไหม
ใช่
output มีอะไรครับ ร้อยกับร้อยหนึ่งถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้ศูนย์ออกร้อยก็หมายถึงว่าตั้งแต่ word หรือ channel นั่นแหละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง มันก็จะออก ร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ร้อยจุดศูนย์เจ็ด ตามนั้น แต่ถ้าตัวไหนที่มันเกินจาก ร้อยจุดศูนย์เจ็ด แล้ว เรา toggle switch มันเกินไปแล้ว แต่ input มันก็ยัง ยังแสดงสถานะว่ามันทำอยู่ แต่มันไม่มี output ออกแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย การใช้ อันนี้คือตัวไหนมาก็ออก ตัวไหนมาออก ตัวไหนมาออก คือแบบ move address
โยง
นะครับ move address ถ้าไม่มี sharp ก็ถ้า sharp bit ถ้าไม่มี sharp address เลย
ก็ค่ะ
นะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่เกี่ยวกับภาค input
โยโยเลย
เอา move output อย่างเดียว move output อย่างเดียว ต้องเป็นอะไรครับ ไม่เกี่ยวกับ input แล้วนะ นี่ครับ ต้องใส่บิตแล้วครับ sharp ศูนย์ของ
อืม
output ร้อยจุดศูนย์ ถึง ร้อยจุดเจ็ด
ของนี้ไม่เร็วเลย
ให้ reset ของมันทั้งดุ้นเลย ก็คือพูดง่าย โซยนงโซยนอยของเราแรมเริ่ม ถ้าเราต่อ wiring อยู่ที่ ร้อยจุดศูนย์ ถึง ร้อยจุดเจ็ด เมื่อไหร่ มันบุ้มเลย ไม่ต้องไปรอสัญญาณอะไร
ตัวนี้มันไม่ถึงหนึ่งห้า
ไม่ถึงครับ เพราะว่าอะไร เพราะมัน มันก็ถึง หนึ่งห้าแหละครับ แต่อันนั้นของเรามาแค่เจ็ด
มีแค่เจ็ด
อ่า
โยแต่ต้องลง
ใช่ไหม เพราะ terminal ไอตัวนี้ครับ ไอ โอ เราอะ
มีโยไม่
แต่ในความหมายจริงก็คือไป
เนี่ย
โยมันโดนเดียว
หนึ่ง
มีแค่เจ็ด
กลัวต้องดิ
อ่า แต่แต่ในความหมายจริงก็คือ output
โยจะเล่าให้
หนึ่งห้า
อย่างเดียวอ่าหนึ่งห้า
ฮะ
ถึง หนึ่งห้า ครับ
กลัวมันไม่ค่อยเรียน
จะถึง หนึ่งห้า ได้ อาจารย์ก็ต้องซื้อ
จิ๋วมาเลย
external ไอตัว extension
จิ๋วมา
ที่ ที่มันมีมากกว่า สี่สิบ ไอ โอ
อ๋อ
มันก็จะรันเยอะขึ้นมาถึง สิบเอ็ด
แต่ในความ
อืม
แต่เนี่ยมันแค่ถึง เจ็ด แต่สองช่วง
มึงอย่าได้
เจ็ด สอง อ่า แปด สอง สิบหก แต่ถ้าอาจารย์ไปเอาที่ ไอ โอ เยอะขึ้น มันก็จะเหมือน Input เลย สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสี่ พวกเนี้ย
ใช่ไม่ได้
นะครับก็คือ สิบเท่าไหร่ครับ
กุย
ศูนย์ ถึง สิบเอ็ด ก็ สิบสอง ตัว อ่า เนี่ยครับ
ไปเลยไปเลย
ร้อยจุดศูนย์ ก็ถึง ร้อยจุดเจ็ด ก็ รีเซ็ต ปึ้งปัง ปึ้งปัง ปึ้งปังหมด ส่วน ร้อยหนึ่ง กับ ร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ก็เหมือนเดิม ไม่รีเซ็ต ทำงานอยู่งั้นนะ นะ อันนี้คือ move นะครับ ใช้ move ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ช่องกลาง
นะ อ่ะ ทีนี้มาดูรีเลย์ภายในครับ รีเลย์ภายใน นะ รีเลย์ภายในครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตี
Input เราเริ่ม
เดี๋ยว
Input เรา Channel เราหมดไปที่เท่าไหร่นะ
โอ้โหมันเลย
ศูนย์กับหนึ่งโดนจองแล้วใช่ไหมครับ
เรียน
อ่า
Channel ที่ ศูนย์กับหนึ่ง Input ของ PLC ถูกต้องไหม
ครับ
ต่อไปเราใช้อะไรได้บ้างแล้ว ถ้าเราซื้อ extension มาต่อต้องเป็นอะไรครับ
ก็เป็นสองเป็นสามไปเรื่อยๆ
อ่า ถูกต้อง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ทีนี้ ถ้าเราคิดว่าอนาคตต่อไปจะต่อ ก็เอารีเลย์ภายในหลังหลังจากนั้นเลยก็ได้ หก ก็ได้ เจ็ด ก็ได้ แปด ก็ได้ สิบ ก็ได้ นะครับ นะ หรือจะเริ่มจาก สิบ ก็ได้ สิบจุดศูนย์ ไปได้ก็เลยก็ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรีเลย์ W นะครับ Work Area นะ อันนี้ใส่เลยครับ อย่างเช่นว่าอะไรครับ เซต อ่ะ เซตรีเลย์ภายใน อ่ะ เซต อะไรครับ สิบ เลยครับผม สิบจุดศูนย์ เลย
วันของพี่
Enter
มีบอก
เนี่ยครับ ใช้ได้เลย
ไม่ใช่
ส่วนอันนี้ W ต่างหากครับ W มีเป็นตับนะ เซต W เหมือนกัน
ไม่มี
W อะไรครับ อ่า ศูนย์เลยนะ เนี่ย คุณจะเอาแบบไหน คุณอยากใช้ตัวไหน คุณใช้เลย สิบจุดศูนย์ W ศูนย์ศูนย์ สิบหก บิตเหมือนกันครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบจุดหนึ่งห้า W จุดศูนย์ศูนย์ ถึง W จุดหนึ่งห้า นะครับ ใช้แบบไหนก็ได้
ดู
แล้วไอ้คำสั่ง move นั่นแหละ มันถึงจะมีผลนะ คือคุณเอามาใช้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบจุดหนึ่งห้า แล้ว สิบหก ตัวแล้ว
ลาไปแล้ว
คุณอยากให้มัน reset ถูกต้องไหมครับ อ่า คุณก็ต้อง move เท่าไหร่ครับ sharp ศูนย์ ของอะไรครับ สิบ เนี่ย คุณเอาตัวนี้มาใช้เป็นอะไรครับ เป็นคอย รีเลย์ภายในมาใช้เยอะแล้ว
ครับ
นะครับ คุณบอกว่า เอ้ย เอามาต้อง สิบห้า สิบหก ตัว โอ้ย เขียน reset สิบหก ตัวก็ไม่ไหวหรอก นะ เราก็ เฮ้ย ให้มันทำงานตาม sequence แล้วกัน รีเลย์ภายในเนี่ย มันจะช่วยในการทำงาน sequence ครับ ช่วยยังไง อันนี้คอยถูกต้องไหม
ก็
อ้าว เอาหน้า contact ครับผม
ไม่เลย
เอาหน้า contact ครับ เพิ่ม rung เข้าไป อ่ะ ผมจะทำงานให้เป็น sequence นะ ยังไง
เออจะถามแทรกแทรกนิดนึงนะครับ
ไม่ไหว
ครับ
ว่าถ้าถ้าเราไม่ไม่เพิ่มตัว
เลยนะ
extension เนี่ยแสดงว่าเราใช้ได้ตั้งแต่สอง
สองเลยครับ
สองไปจนถึง
ถึง สี่สิบเก้า ครับ
สี่สิบเก้า
ครับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้แล้ว เต็มแล้ว นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ memory นะอาจารย์ memory มันน้อย
แล้วแต่รุ่นของ
ว่าได้กี่ ใช่ครับ กี่ K ไอตัวนี้ไม่รู้ว่า ห้า เค หรือ สิบ เค อ่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูครับว่าเราจะเอารีเลย์ภายในมาทำงานเป็น sequence ได้ยังไง
ลองเก็บข้าว
นะ มองภาพว่าผมกด start timer นะครับตัดทิ้งไปก่อน
ลองเก็บข้าว ลองเก็บข้าวลองเก็บข้าว
เราจะมองดูรีเลย์ภายในไว้เป็นหลัก นะครับ ใช้ให้มันเป็น
วางมือไหม
ถ้าใช้รีเลย์ภายในเป็น สนุกครับ เพราะ มันต้องเป็นตัว สร้างเงื่อนไขให้เราได้อย่างดีเลย นะครับ นะ สร้างเงื่อนไขให้เราเป็นอย่างดี สร้างตัวแปรให้เราเป็นอย่างดี ลิงก์กับ touch screen ให้อย่างดี ลิงก์กับ SCADA software ได้อย่างดีเลย นะครับ เพราะ SCADA touch screen ต้องแทรกเข้าที่ PLC หลักทั้งนั้น โดยสร้างตัวแปรเป็นรีเลย์ภายใน นะครับ แล้วก็เอามาเข้าเสริมเข้าไปที่แต่ละลังละลังละลังแทรกเข้าไป นะครับ นั่นแหละมันถึงจะทำงานซึ่งกันและกันระหว่าง SCADA เอ่ย touch screen เอ่ย PLC เอ่ยนะครับ อ่ะ start set สิบจุดศูนย์ ทำงาน ถูกต้องไหม สิบจุดศูนย์ ทำงาน
จะเป็นจุดเป็น
นะครับ คอยทำเป็นอะไรครับ
ไม่เป็นยาก
เอ็น โอ เป็นต่อใช่ไหม สิบจุดศูนย์ เป็นหน้า contact มัน ถูกต้องไหมเนี่ย เซตทำปล่อยมือ ก็ ก็ทำแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่า เซต สิบจุดศูนย์ ก็เอาหน้า contact สิบจุดศูนย์ มา อันนี้ทำ จากเปิดก็ต่อ
เขาดมไม่ดี
พอต่อไปโดนอะไรครับ โดนเซ็นเซอร์ โดน lead อ่ะ สมมุติกระบอกสูบดันออกไปเจออะไรครับ กดสตาร์ทปั๊บ สั่งกระบอกสูบดันออกไปไปโดนอะไร ดิสหนึ่ง ถูกต้องไหม
ครับ
ดิสหนึ่งคืออะไรครับ
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก เราก็พิมพ์ไปว่า ดิสหนึ่ง เราจะได้มีคอมเมนต์ไว้ นะครับ ดิสหนึ่ง อ่ะ ดิสหนึ่งเสร็จ นะครับ นะ เราก็ไปสั่งให้อะไรครับ นะ สั่งอะไรแล้วแต่ อย่างเช่นว่า อ่า สมมุตินะ ผมให้มองเห็น sequence แล้วกัน สตาร์ท สั่งให้กระบอกสูบดันออก ถูกต้องไหม ก็ต้องเป็นเซตอะไรครับ กระบอกสูบดิสออกก็ร้อยหก ถูกต้องไหม
ก็
ร้อยจุดหก
ครับ
นะครับ อ่า ร้อยจุดหก เป็น เป็นโซ
นิด
อ่า โซดิส ตอนนี้ กระบอกสูบ กดสตาร์ท กระบอกสูบดันออกแล้ว ถูกต้องไหมครับ
ครับ
กระบอกสูบดันออกไป
อยู่เลย
ไปชนอะไรครับ
ปั้นเดี๋ยวว่า
lead
ชนลี
ถูกต้องไหม พอตัวนี้ทำกระบอกสูบจะเคลื่อนแล้ว พอเคลื่อนไป มันก็จะมา เคลื่อนไป ออกไปปุ๊บ มันก็จะไปชน lead ตัว
ลูกคนตัวไปเอา
น้องแรกน้องแรก
ดิสหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดหก
ไปเป็นไหนมึง
ไม่มึงเลย
อ่า พอศูนย์จุดหก ไป สั่งให้อะไรครับ
มึงเอาเยอะ
สั่งให้อะไรครับ
จองเฟส
อ่าสั่งให้ตัว
กระบอกสูบดันกลับถูกต้องไหมครับ
ครับ
ร้อยจุดหก
รีเซ็ตครับ
อ่า
เห็นไหมครับ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้รีเลย์ภายในตัวใหม่ครับ เซตครับ เซตอะไรครับ สิบจุดหนึ่ง
เอาแต่สอง
เห็นไหม สิบจุดหนึ่ง เมื่อกี้ สิบจุดศูนย์ อันนี้คอยทำต่อให้ ต่อให้ปุ๊บ อันนี้คอยทำก็จะต่อให้ รังใหม่ครับ พูดง่าย รีเลย์ภายในจะให้เราทำงานแบบเป็นลำดับขั้นตอนก็คือถ้ารังนี้ไม่เสร็จ รังหนึ่งไม่เสร็จ รังสองก็อย่าเพิ่งทำ รังสองไม่เสร็จ รังสามก็อย่าเพิ่งทำ รังสามไม่เสร็จ รังสี่ก็อย่าเพิ่งทำ ถ้าเราไม่มีตัวตัดตัวต่อจากของแต่ละรังสัญญาณจะยิงเข้าหากันทุกรังเลย
เอาพี่
รีเลย์ภายในมันมีตั้งแต่
เรียงเลย
ครับ
ศูนย์เลยถึงเท่าไหร่ครับรีเลย์ภายใน
บาย
อันไหนฮะ
รีเลย์ภายในครับที่ที่เอามาใช้นะรีเลย์ภายใน
อ่า ตั้งแต่
สอง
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 นะครับ สองถึงสี่สิบเก้า
สองศูนย์ศูนย์
อ่า สองศูนย์ศูนย์ ถึง
เรา
สี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า
อ่าสี่เก้าหนึ่งห้า
สองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สองจุดหนึ่งห้า ก็คือ word หนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับผม
นะครับ word สองถึง word ที่สี่สิบเก้า
คือเริ่มที่สองศูนย์ศูนย์นะ
ใช่ อาจารย์ก็ลองนับเดี๋ยวสิบหกคูณไปกี่ตัว
ครับครับ
บานเลยนะ
แล้วมีไม่อั้นว่างั้น
ใช้ไม่หมดหรอก ถ้ามันหมดจริงๆ อาจารย์ก็ W ซัดต่ออีกทีนึง W นี่เป็นตับๆเลยฮะ